สวัสดีค่ะ เอามาคือคือก่อน
อืม
ไม่เอาเพื่อหรือจะได้อยู่ละเกาหลีบ่
นี่
อืม
ได้รับแล้วนะ
มาแม่
อืม
คะ คุณแม่หนูได้รับแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
เอาสิบบาท
ขอบคุณคุณแม่จงจิตนะคะ
เอ๊ะ
ที่ฝากของมาให้หนู
ไปเลยแม่
ฝากของมาให้ป้าถอนแล้วก็น้องเปิ้ลค่ะ
จ้าแม่เอาไปเฮอบ่
ได้รับแล้วนะคะเนี่ย
อืมสวัสดีค่ะเออโอ้ย
แม่
ให้น้องเปิ้ลแล้วนะคะ สวยแต่วันนี้นะแต่งชุดนะ
ทำจีใส่บ่ได้
ชุดชาวเขา
เกือบใส่ไม่ได้นะคะ
ให้แล้วนะคะน้องเปิ้ล
นะคะ
เอาสีมันมันย้อนแสง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคุณแม่จงจิตนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อีฟ้ามันแดงเองไม่ก่อน
หน้านี่ลอยจน
ขาวบ่
ขาวจนลอย
อันนี้ขาวจะลอย ให้ป้าถอนแล้วป้าถอนก็ได้แล้วนะคะ นี่ได้รับแล้วนะ
ค่ะ
ลืมซีเลยไปหาเป็น
สวยมากเลยค่ะ
ยี่ห้อได้แพ้
เซอร์เลย
ลิปสติกสีแดง
ไปหาเป็นเซอร์เลย
แล้วก็ชุด สีเขียวนะ
เคฟ
สวยค่ะสวยสวย
โอ้โห ดูเขาจะมาขายคอยอีกแล้วพวกนี้
เคฟ
ช่างก็เถอะ
แม่เราไปไปเอาน้ำแดงก็เลย
ได้เยอะเลยนะ เป็นของใช้ขอบคุณค่ะ
วันนี้จักว่ารู้สึกเลย
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ คุณแม่จงจิตขอบคุณค่ะ เจ๊ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาไม่เจ็บไม่จนปลอดจากโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ